อุ้ยขายตั้งสามสิบเอางี้ห่อละยี่สิบบาทพออันนี้ฉันซื้อห้าห่อก็อ่ะร้อยหนึ่งไป
ไผที่ไหนก็มาหูมาจอดรถซื้อ ต่อราคาเจ้า วันนี้เขาจะเอาปุ๊ดตื่นไปฮะละ
ซาวบาทขายไปได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ขาดทุนอุดตื่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วที่ตัวสองคนเนี่ย ยังไปซื้อต่อของน้องแจมมาตะเกียแม่กล้าที่หาบขายน่ะห่อสาวบาท
ห่อนึ่งก็เจ้า ห่อนึ่งไก่เมืองฮ้อนๆเลยเนอะแปลงแล้วใหม่ๆ เหมาะขนาดเจ้า ห่อนึ่งก็เจ้า ห่อ
ขายอะไรอะคะ
ห่อนึ่งเจ้าห่อนึ่งไก่เมือง ฮ้อนๆเลยกำลังแปลงใหม่นี่เจ้า นี่เจ้าห่อนึ่งไก่เมือง จีนนุ่มขนาด เนี่ยอุ่นขนาดแล้วลองกอยมาละ
อุ้ย
เออกำลังแปลงแล้วใหม่เลย
อุ่นๆร้อนๆเลยลูก
เอากี่ห่อดีเจ้า
เอาห้าห่อจ้ะใส่ถุงเลย
เจ้าห้าห่อกลิ่นหอมนะคะแม่ เหมาะเนอะห่อนึ่งไก่เมือง
ทำเองเหรอจ๊ะ
แบ่งคนเดียวเจ้าห้าห่อเนาะเอาห่อใหญ่ๆนี่โอ้ยห้าห่อโอ้ยมัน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 
เท่าไหร่จ๊ะ
ห่อสามสิบห้าห่อร้อยห้าสิบเจ้า
อุ้ยขายตั้งสามสิบเอางี้ ห่อละยี่สิบบาทพออันนี้ฉันซื้อห้าห่อก็อ่ะร้อยหนึ่งไป
มาได้เจ้ามาได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกา เดี๋ยวก่อนห่อสามสิบนะ โอ้ห่อซาบาเจ้ามาได้อย่างสักอย่างนะเนี่ยโอ้ ปวดตื่นละ
แจม โอ้ วันนี้อย่างขายนะ ห่อนึ่งห่อนึ่งอย่างน่ะ
เจ้าแม่หลวงห่อนึ่งไก่
สีท่าจะขายม่วนแล้วเนี่ย แล้วอย่าได้แปลงนั่งยิกนั่งงอขายจัดม่วน
ไปขายม่วนอย่างฮั่นยังมาตันได้ขายอย่างเตื้อไผที่ไหนก็มาหูมาจอดรถซื้อ ต่อราคาเจ้า ปากไทยเนี่ยนะสีไม่ใช่คนบ้านเฮา
ไผ่ที่ไหนวะ
ต่อราคาเจ้าแต่ต่อราคาเจ้าว่ะเจ้าว่ามันมาได้
แล้วตัวไปเฮ้ยอย่างอ่ะ
โอ้ไปได้ฮื้ออย่างแม่หลวงใส่ถุงเปียกขึ้นรถไปปุ่นนะ
เออ
วันนี้เขาจะเอาปูตื่นไปฮะละ
คนบ้านไหนตังใดนี่ฮะ
ก็น่ะแม่หลวง เจ้าขายห่อสามสิบบอกว่าแปง ธัมโมสังโฆเจ้าแปลงเป็นตุกเป็นยาก
เออแปลงก็คือมันยากกี่คนเดียวพอแหละ
ก็น่ะ
คนบ้านไหนไปอย่างนี้เนี่ยก็ไม่เคยหันไผ่ที่ไหนมาสักเตือหรอ เออแล้วการท่านรถไผ่มาจอดบ้านแม่หลวงนะฮะ
โอ้แม่หลวงแม่หลวงกันเนี่ยกันเนี่ยที่มันต่อเจ้าน่ะเนี่ยกันนี่เลยกันนี่เลย
รถกันเนี่ย
แม่นแม่นแม่หลวงนี่นี่นี่คนนี้คนนี้นี่นี่ แม่หนุ่ง
เออเออเอออันนี้แจมอันนี้แบบเป็นหยัง ตัวไปเลยตัวไปขายเลย เดี๋ยวแม่หลวงจัดการให้ไปไปเถอะ
แม่หลวง
อืมไปเถอะ ไปขายเหียเนอะ
เจ้าเจ้า
ไป ขายม้วนๆเนอะ เออแม่หลวงอยู่นี่อยู่นี่รอกำเดียว เอา ไผ่ลูกไหนมานี่
สวัสดีค่ะ
เอาหวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้าว่าจะได้เจ้า
เอ่อ ผู้ใหญ่คะเอ่อดิฉันชื่อพนิดานะคะ ส่วนลูกดิฉันชื่ออิสราพรค่ะ น้องบีอะค่ะ ที่ทางมหาลัยติดต่อมาว่าจะให้น้องบีมา ทำวิจัยที่เนี่ยค่ะ
อ๋ออาจารย์
เรื่องสมาร์ทฟาร์มใช่ค่ะ
อืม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 ดีละมาทำวิจัย
ใช่ค่ะ
อันก็ตัวสุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะตัวสุดท้ายแล้วค่ะผู้ใหญ่
วิจัยแล้วก็จบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมดีดีดีมาก็ดีละ อย่างแรกเราเข้าไปในครัวกันดีกว่าเงินไฟ ไปพอวิถีเจ้าบ้านว่าเพื่อจะเนี่ยอย่างใดกันพ่อง
อ๋อ
เริ่มเลยเนาะเริ่มเลยเนาะ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ไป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 ตังเพชรเจ้าไปเลยเจ้า
ทางไหนคะผู้ใหญ่คะ
มาค่ะเจมามาตังเพชร อ่ะ
โอ้ยระวังนะลูกนี่มามานี่ค่ะมานี่ค่ะ
อ่ะแจกอาวุธเอาไปคนละอัน อ่ะกำ อ้าวตัดตองกล้วยเอาเบอร์ใหญ่ๆ เอาปุ้นปุ้นเบอร์ใหญ่ๆเอาสูงๆปุ้นปุ้นปุ้นเอาคนละไป
ฮะ เออ เอาไม่ถึงอะค่ะ เอาออนเล็กๆนี่ได้ไหม
มาได้ยังไงมันน้อยเอาอันใหญ่ๆปุ๊บไปเดี๋ยวไปไปอีน้อยตัวสูงไปเอาสูงๆปุ๊บไปเดี๋ยวไปวุ้น
ตัดไม่เป็นนะคะตัดไงอะคะ
โอ้มาได้กินแล้วมาได้ผ่านแล้วเด้อเนี่ยทำวิจงวิจัยอย่ามาได้ทำอ่ะอ่ะตัดต่อไม่ได้กับได้ค่ะจะไปเนี้ย
ค่ะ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 
เอาเบอร์ใหญ่ๆรู้จักเบอร์ใหญ่ๆก็เบอร์คือหน้าเนี่ยมันกว้างๆเนี่ยเนี่ย มามา มาแล้วก็เลาะ ไปไปเอามาแหมไปเอามาแหม
ทำไมมันยากอย่างเงี้ยคะ
เออตกตองยากไปแย่งได้แหม อ่ะอันนี้นะเอาผ้าไปเช็ดตองอ่ะเช็ดตองให้สะอาด อ่ะแล้วแม่ก็นี่ซอย ซอยมะเขือนี่อ่ะซอยมะเขือนี่อีลาเช็ดตองให้สะอาดเด้ออ่ะ
หั่นยังไงอะคะหั่นไม่เป็นนะคะ เออไม่ได้กินแล้วมึง
คุณแม่ หนูไม่ทำแล้วค่ะ ไม่อยากทำเลยอะ
บ่ยากก็ได้ ถ้าบ่ยากนะ งานวิจัยก็มาแล้ว อืมบัตรเซนคือละงานวิจงวิจัยนะ ข้อมูลอย่างต่างๆเนี่ยบ่ถ้าเอาแล้วสักอย่างแล้วนี่
ไม่ได้นะคะ ถ้าหนูไม่ผ่านตัวเนี้ย หนูก็จะไม่จบนะคะ
เอาเนี่ย
ไปลูก โอ้ยหนูบีเอาทำลูกเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วยนะเนี่ยเดี๋ยวแม่หั่นผักช่วยนะเดี๋ยวแม่หั่นเร็วๆค่ะ
ใส่อีเนอร์ นี่ แล้วก็เป็นจี โกโซโลเขาจะอี หอมขนาดนี้ ห่อแหละอีแม่ห่อดู เออเออหน้าห่อจะอัน
เก่งมากเลยค่ะ
เออนะเนี่ยไปห่อไปเออแล้วก็ตบขึ้น อ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เออ
ร้อนนะคะคุณแม่
โอ้ไม่ได้กินแล้วค่ะใจ
โอ้ย
เอาไม่หีบกีบแหละ
โอ้ยโอ้ย
อ่ะกีบออกอีกละเออกีบใส่ทาท่านกลับดีๆเดี๋ยวคว่ำเห็นละ
คุณแม่
อย่าให้โดนมือแม่นะคะมันร้อนค่ะ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเอาอันนั้นใส่แหม
ฮะ
เอาอันนั้นใส่แหมนึ่งแหมกามเอานี่ไปไว้ก่อน ยกไป
ยกไปไหนอะคะ
ยกไปนอกพุ่นอากา อ่ะบัดเดี๋ยวนี้ห่อนึ่งสุกละ เอาไปขาย เอาเราคำนวณต้นทุนพอเหรอ ไก่เมือง กิโลละ ร้อย หน่อบะแควนไม้กันลัด บะเขียไว้บะตาเสีย ตองมีอย่างแหมข้าวคั่วที่เฮาคั่วกันหน่อกะแห้งเฮา เบสเซ็ตอะ ไม่หลวงว่าขายห่อสามบาทพอละ
โอ้ไม่ได้นะคะ นี่ แค่คำนวณในหัวก็ไม่ได้แล้วค่ะขาดทุนค่ะอย่างเงี้ยต้องขายร้อยหนึ่งค่ะ
นั่นน่ะสิคะ
ร้อยหนึ่งน่าจะได้ค่ะ
ห่อละยี่สิบโอ้ยไม่ได้หรอกค่ะนั่งทำตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะยี่สิบนี่ไปได้อะไรล่ะคะ
เอาเป็นได้จะขายไปได้ห่อละร้อยแล้วใครจะมาซื้อ สามบาทพอละ
โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ค่ะนี่กว่าจะไปเอาใบตองนะคะมีดเกือบเฉาะกลางหน้าผากเนี่ยค่ะ
เออโอ้โห นั่นน่ะสิคะ
ไม่ได้ค่ะยังไงก็ไม่ได้ค่ะขาดทุนค่ะ
สามบาทขายไปได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ขาดทุนพุดตื่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วที่ตัวสองคนเนี่ย ยังไปซื้อต่อเอาของน้องแจมมาแต่เกี้ยไม่กล้าที่หาบขายน่ะห่อสามบาท บัดเดี๋ยวนี้หู้หรือยังว่ามันยากยากขนาดไหน อืมหันไปของเจ้าบ้านพื้นๆไปต่อราคาเอาเปิ่นน่ะเนี่ยวันค่ำก็จะได้อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดนี้นี่คะผู้ใหญ่ เฮ้ย
ตัวเขาสองคนนะมาทำวิจัยเนาะมาขอข้อมูล เจ้าบ้านเปิ่นก็คือความร่วมมือบ่มีไผเก็บสตังค์ตัวสักบาทแปลงใจหากันคนน้อย เปิ่นก็เสียเวลาทำมาหากินกันแต่ตัวมาก็จะมาเอารัดเอาเปรียบเปิ่น หึ ย่ำแปลงใจหากันมีน้ำใจใส่กันถ้าอย่างเงี้ยถ้ามาแล้วเผื่อมาเอาอย่างเดียวเนี่ย ไม่หลวงว่าก็เฮากับยินดีต้อนรับจำช่วยเหลือละ
โอ้
วิจงวิจัยเหมือนท่าท่าละอย่างนี้นะถ้ามาเป็นอย่างนี้นะเนาะ
ไม่ได้นะคะผู้ใหญ่
มันเป็นตัวจบของหนูแล้วอะค่ะถ้าหนูไม่ผ่านตัวนี้หนูก็ไม่จบนะคะหนูขอโทษค่ะ
ช่วยลูกดิฉันด้วยนะคะหนูไหว้ไหว้ขอโทษลูกขอโทษนะคะ
อ๋ออ่ะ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 ลำเดี๋ยวนี้จะแย่อย่างใดหืม
เออ ให้ชดใช้ค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ บอกมาได้เลยนะคะผู้ใหญ่
เขาก็บ่อยากได้ค่าเสียหายอย่างหรอกแต่อยากหู้บ่ได้ว่ามาถึงอ่ะชุมชนเฮาอ่ะวิถีชุมชนเปิ่นมาเอาเปรียบกันนะ หืมเปิ้นช่วยเหลือกัน
ค่ะตอนตอนนี้ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะแล้วลูกก็เข้าใจด้วยนะคะ
เออถ้าจะมาเอาเปรียบลูกบ้านแม่หลวงก็ว่ามายินดีเนอะ
ผู้ใหญ่อย่าถือสาเลยนะคะเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้เลยค่ะ
บ่ต้องชดใช้ค่าเสียหายสักอย่างอ่ะจ่ายกาติดตัวเขาไปต่อมาติวิตไปต่อเปิ่นมากี่บาทก็จ่ายคือน้องแจมไปเหียเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เปิ้นเป็นลูกบ้านบ้านนี่เหมือนกัน
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
ไอ้ล่าเล่นอย่างอยู่หั่นลูก ไปห้องแม่มาแล้วลูก
ได้ครับแม่หลวง
เข้าใจเนอะบอกว่าแม่หลวงห้องนะลูกเนอะ
ครับแม่หลวง
ขอบคุณนะคะ
อ่าเดี๋ยวน้องแจมมันจะมานี่แล้วก็จ่ายถ้าตังค์คือเปิ้นเหียสิบบาทสามบาทอ่ะตัวจะมาแลกอนาคตลูกตัวกับอนาคตตัวกะตังค์ได้ยะ
ไม่
แล้วบ่ใจวันหน้าไปที่ไหนไปหันเปิ้นขายของนี่ไปดูถูกดูแคลนแล้วไปต่อกดราคาเปิ้นน่ะบัดเดี๋ยวหูหรือยังมันจะย่างง่ายๆนะ
ค่ะไม่ทำแล้วค่ะ
เออเป็นเพื่อข้าวตอนกว่าจะได้กินเนี่ย เฮ้ยแจมมาเฮ้ มาไหนเพีย
หวง ของเจ้าไม่ยะใดน่ะ
มานี่นั่งนี่ก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเปิ้นจะเอาตังค์ฮื้อกล้าหอหนึ่งตะเกียที่มันต่อไปกี่บาทก็
เออห้าสิบเจ้า
ห้าสิบอ่ะ เอาแตนให้เปิ้นเหียห้าสิบ
อ่ะนี่ ดิฉันให้คุณไปเลยนะคะหกสิบบาทไม่ต้องทอนค่ะเอาไปเลยค่ะ
แม่หลวง ได้อย่างใดนะเพิ่นถึงยอมจ่ายนะ
เออได้สตังค์ก็เก็บไว้เหีย อืม นะ
เนี่ย เจ้าจะบอกอย่างเนอะ บัดนี้ไปต่อไผแหมนะฮู้ก่อเจ้าเนี่ยเนี่ยกว่าจะแล้วแปลงยากขนาดนะลูกหมอน้อยก็ให้หมอหนึ่งก็ดีพอวันหนึ่งอ่ะเจ้าขายได้อย่างสองสามร้อยอะนะสตางค์อ่ะก็กุ้มกับหมอใหญ่ไปเรียนหนังสือ เห็นใจกันด้วยเนอะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต่อแล้วค่ะขอโทษทีค่ะ
มันยากยากไอ้แจมอ่ะลูกก็น้อยสัมปีสัมปอคนใหญ่ก็หายคนน้อยก็จะหม้อนึ่งก็ดีพอ น่ะ อืม ไปเตอะแจมไปพอลูกเนี่ย
แม่หลวงจะนักนะเจ้า
เออไปเตอะแม่หาตังก็ดีละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟังไปเก็บผักก้า
ไปเก็บผัก
พูดอย่างเงี้ยอย่าง
แกงแค
แกงแค่
ปลูกแกงแคเนอร์
พูดเขียงแค่ขาย
ไปนะเจ้า
อืม แล้ววันนี้จะนอนไหนจะนอนบ้านแม่หลวงนี่เนาะโอ้เตรียมห้องไว้ให้แล้วนะ
<laughs> ขอโทษนะคะ แถวนี้มีโรงแรมไหมคะ
โรงแรมพอแล้วมีแค่กลางต้งมีที่ไหนโรงแรม บ่มีโรงแรมมีก็วัด นอนศาลาวัดก็ได้เหรอ เดี๋ยวบอกตุ้ลุงฮื้อมันมีศาลาวัดที่ว่างหั่นศาลาหนึ่งนะที่มันใกล้ๆเมนน่ะ
อุ๊
เดี๋ยวไปบอกตุ้ลุงฮื้อนอนหั่นก็ได้บ่มีคนอยู่
ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาค่ะ นอนที่นี่ค่ะ นอนที่นี่เลย
เอ้า
รบกวนด้วยแล้วกันนะคะ
บ่รังเกียจแล้วกะ
สบายสบายค่ะ อยู่แบบธรรมชาติ
เออ นอนวัดก็สงบดีนะ
โอ๊ย
เงียบตึมอย่าไปยุ่ง
ขอรบกวนผู้ใหญ่แล้วกันนะคะ
อ๋อสรุปว่านอนนี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาก็กินข้าวกินเนี่ยของกินเฮาที่เฮาเนี่ยเนี่ยแม่หลวงว่าเล่นบ่ได้มันจะเพื่อไปขาย
ค่ะ